เตียงสั่งทำกับเตียงสำเร็จรูปแตกต่างกันยังไง มาเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับผม ทางนี้ครับ ต้องบอกกันว่าเตียงเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือหัวเตียงครับผมเนาะในส่วนของหัวเตียงเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเตียงสั่งทำเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะได้แบบไหน ไม่ว่าจะเป็นเตียงที่มีขอบไม้ หรือว่าเตียงที่มีหัวเตียงสูง หรือว่าเตียงที่มีหัวเตียงเตี้ยอ่ะขึ้นอยู่กับเราครับผมเราสามารถเลือกได้ ในกรณีที่เตียงสั่งทำครับผม แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเตียงอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าความสูงของที่นอนเนี่ยเมื่อเราซื้อที่นอนแล้วเนี่ยความสูงอ่ะเราต้องการเตี้ยหรือสูง ถ้าเป็นเตียงสำเร็จรูปครับผมส่วนสำคัญตรงนี้เราไม่สามารถปรับได้ แต่เตียงสั่งทำเนี่ยเราสามารถปรับขนาดของฟูกได้ว่าเราจะให้มันสูงที่เท่าไหร่ โดยปกติของมันเนี่ยเตียงในลักษณะแบบนี้จะอยู่ความสูงที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เซน ถ้าเกิดว่าเราใช้ฟูกที่มีความหนามากเกินกว่า สิบสอง นิ้วขึ้นไปเนี่ยทำให้เราเนี่ยขึ้นลงที่นอนลำบากครับผม ดังนั้นเนี่ยเตียงที่สั่งทำเนี่ยสามารถปรับขนาดของตัวที่นอนเนี่ยให้ลึกลงไปได้ด้วยเช่นกันครับผม และอีกหนึ่งส่วนทุกคนเคยเจอปัญหาฝุ่นที่อยู่ใต้ที่นอนแล้วทำความสะอาดยากไหมครับผม นี่ครับผมเตียงที่สั่งทำสามารถทำขาเตียงเนี่ยให้ทึบแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันครับผมอ่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะไม่มีฝุ่นเนี่ยเข้าไปใต้ที่นอน และเราก็จะไม่เห็นฝุ่นที่อยู่ข้างในที่นอนทำให้เราหมดปัญหาตรงนี้ได้ทันทีเลยครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เตียงที่สั่งทำแบบนี้สามารถทักเข้ามาผมสอบถามผมได้ หรือติดต่อผมผ่านช่องทางนี้ได้เลยครับผม